สวัสดียามเช้าจ้า มื้อนี้ก็ฝนรินปรอยๆเบิดคืนสอดแจ้งพี่น้อง แต่ว่าก่อนหัวค่ำนี่บักอย่างแรงนะคะ เช้านี้ก็วุ่นวายอนอัวปวดหัวคือเก่าจ้า เฮ็ดแนวอยู่แนวกินแล้ว วันนี้ก็เมนูบ่ต้องอั่นสงสัยเด้อเป็นหยังคือเอานี่ว่ามันมันจับง่ายก็เลยเอามาใส่ผัดนะคะ เมนูผัดคะน้าใส่หมูนะคะ อันนี้ก็เป็นกระทะมินิน่ารักน่ารัก อันนี้เป็นกระทะใหญ่นะคะ แต่อันนี้มันสำหรับแบบเฮ็ดน้อยๆนะคะบ่ได้เฮ็ดหลายเราก็สิใส่กระทะน้อยๆแบบนี้จ้า ปวดหัวนำบักเทวดานะคะ ข้าวก็หุงเรียบร้อยเราก็จะห่อข้าวให้ลูกชายไปโรงเรียนนะคะ ตักข้าวเรียบร้อยค่ะ ประมาณนี้ล่ะเพิ่นกินนะคะ ก็สิเอากับข้าวใส่ในฝั่งนี้นะคะ ตักใส่ถุง นี่จ้ากับข้าวมันน้อยๆแต่เนี่ยไปมันก็หลายอยู่เดะพี่น้องก็สิราดข้าวอิ่มพอดีนะคะ โอ้ย เอฟ ซี ตกใจ ฝา ปิด อยากสิบอกว่าน้องแน็กนี่เป็นคนที่เปลืองกล่องข้าวแรงตั้งแต่เข้าโรงเรียน มหนึ่งฮอด มสองเบิดกล่องข้าวไปสามสี่อันแล้ว อันนี้หักแต่ให้แม่เอาถิ้ม แม่สิเอาถิ้มบ่ให้เอาถิ้มนะคะ เพิ่นมักหลายกล่องข้าวกล่องนี้ ข้างหนึ่งมันสิมีแนวล็อก ข้างหนึ่งมันบ่มีนะคะ อันนี้ก็เป็นกิจวัตรประจำวันของวุ้นเส้นนะคะ ตื่นเช้ามาทำอะไรบ้าง ก็นี่ล่ะจ้า เฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้ลูกไปโรงเรียนแล้วก็ห่อข้าวให้เพิ่นนะคะ ส่วนตีเล็กมีหน้าที่หยังวะติ เฮ็ดงานจ้า เฮ็ดงานหาเงินจ้า โอ้ยข้อยปิดบ่ได้ หัดอย่างเรียบร้อยจ้า มีกล้องเข้าไปเบิ่งก่อนมันเฮ็ดหยังอยู่ แล้วไปจัดตารางเรียน
อืม
โอ้ยเนาะขาดบ่ได้เลยโทรศัพท์นี่ มันเป็นจั่งใดมันเป็นกับแกล้มชนิดหนึ่งบ่
อืม
จัดตารางเรียนยัง
เรียบร้อย
อ้าว กล้องเข้า
อืมครับ
กว่าสิไปโรงเรียนได้เด้พี่น้องแต่ละมื้อนี้ขี่รถคันไหนไป
ที่เริ่มแรกไปก็ได้
ถามดีดีบ่ได้ว่า
บอกว่าฝนมันตกเดี๋ยวน้ำเขาคาบู
โอ้ รถคันน้อยขี่บ่ได้ว่าซั้น ฝนตกน้ำสิเข้าคาบูว่าซั้น แสดงว่าเราไปขี่ลุยน้ำบ่ได้แม่นบ่
หืม
เราขี่ลุยน้ำได้บ่
อาจจะได้
บ่
อ่าน้ำมันเนี่ยถึงคาบู
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยังบ่ได้เมี้ยนเรือนเมี้ยนซานเลยจ้ะ ตื่นขึ้นก็แม่นเข้าครัวเฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้ลูกไปโรงเรียนนะคะ เบิ่งติล่ะฝนตกเบิดมื้อเบิดคืน บรรยากาศสดชื่นแต่ไม่ได้กรีดยาง อาชีพกรีดยางเป็นอาชีพพื้นบ้านเขตแถวบ้านวุ้นเขาเจ้าเฮ็ดนะคะ อาชีพหลัก ส่วนหลายก็สิเป็นกรีดยางเฮ็ดอ้อยนะคะ นาก็เป็นส่วนน้อยนะคะ คือจั่งวุ้นนี่ก็ ส่วนวุ้นนี่ก็มูลพ่อมูลแม่ก็สิเป็นสวนยางพาราคือกัน แต่ว่าวุ้นบ่ได้ไปกรีดเองนะคะ จ้างเขาเจ้ากรีด ก็เลยบ่เคยโดนโดนสิไปสวนเทื่อหนึ่ง ไปแต่ยามใส่ปุ๋ย อู้ย เบิ่งพี่น้อง น้ำมันมาแรงบัดนี้มัน น้ำมันมาแรงมันปัดเอาใบไม้ใบไหลไปเบิดแล้ว แปนเม็ดลินเลย อันนี้ก็สิธรรมชาติแหน่เด้อจ้า อยู่บ้านวุ้นก็สิมีแต่ป่า หน้าบ้านนี่ก็เป็นป่า หลังบ้านวุ้นก็เป็นป่า มีแต่ป่านะคะ ป่าเยอะ ธรรมชาติหลายพี่น้อง มีกระแตกระรอกก็มีเดะ ยามมื้อเช้าจั่งซี้สิแล่นเล่นนำกำแพงนะคะ แต่วุ้นเห็นเวลาเห็นก็บ่ได้ถ่ายคลิปอยากให้ เอฟ ซี พี่น้องผู้ที่เพิ่นเข้ามาชมคลิปได้เบิ่งอยู่ กระแตกระรอกหลาย เพิ่นเอามาเลี้ยงไว้แล้วมันหลุดออกจากกรงเพิ่นบัดนี้ บัดนี้มันเลยไปแพร่พันธุ์นะคะ ช่วงนี้ฝนตกลำบาก ลำบากหยังว่าติ ลำบากในการเดินทาง สิเป็นหมู่ลูกเต้าเดาดากนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> ไปโรงเรียนก็สิเปียกนะคะ กันฝนก็มีอยู่ดอกแต่ว่าเขาบ่ใส่ดอกเพราะว่ามันบ่เท่ คิดพ้อแต่สมัยเจ้าของเป็นเด็กน้อยสิไปโรงเรียนจั่งซี้คันฝนตกก็สู้ เปียกไปเดะ ใส่หมวกกันน็อกย้านเสียทรงผม ย้านผม ผมอั่นบานพู้นเดะ ตั้งแต่กี้บัดพอฮอดสมัยเจ้าของมาสอนลูกเขาก็บ่อยากใส่คือเราแต่น้อยน้อยล่ะ ก็เลยเว้าเขาบ่ได้ คิดพ้อเจ้าของสมัยแต่น้อยน้อยก็ขี้ดื้อคือกัน ขี้ดื้อหยังว่าติ เว้าหยังก็บ่อยากฟังความ ให้ใส่หมวกกันน็อกกันล้มกันหยังก็ว่าทรงผมเสียไปจั่งซั้นนะคะ อันนี้ก็มาเม้ามอยหมอยหยองยามมื้อเช้าสู่พี่น้องฟัง ตอนนี้ก็ยังฝนรินอยู่นะคะนี่ ตกปรอยปรอย พอนอนแซ่บแซ่บนี่ล่ะ พู้นพี่น้องเอ้ย สั่วสิได้ออกบ้านแต่ละเที่ย เช็ดอยู่ว่าซั้น เหลี่ยมปานหัวล้านหลวงพ่อ งึดหลาย สั่วสิได้ออกจากบ้านแต่ละมื้อนี่บ่แม่นธรรมดาเดะพี่น้อง อนอัวอยู่ซานนี้ล่ะ ถ้าเบิ่งปิดเทอมสิเอาไปขับรถมันสิเป็นจั่งใด ปิดเทอมนี่ล่ะว่าสิให้ไปหัดขับหกล้อให้มันเก่ง สิได้ไปช่วยพ่อ สิได้ไปช่วยพ่อขับรถ เพราะว่ารถมีสองคันแล้ว คนขับก็บ่มี ก็สิมีแต่พ่อกับเพิ่นนี่ล่ะ ขายาวยาวก็เป็นตาเหยียบคันเร่งดีอยู่ดอก <laughs> เหยียบคลัตช์ดีอยู่ดอก คันขาเหี้ยนเหี้ยนมันจะสิไปบ่ได้ แต่ว่ามีหมู่เพิ่นผู้หนึ่งขับรถขนอ้อยขับรถตัดอ้อยเป็นตั้งแต่อยู่ ป. หก หมู่เพิ่นนั่น แต่ว่าเว้าไปแล้วอยู่กับอิหยังก็เป็นอันนั้นคือเขาเจ้าว่าล่ะพี่น้อง เราบ่ทันได้มีเราก็บ่ทันได้เป็น เพราะว่าเราบ่มีแนวสิหัด แต่ถ้าเราอยู่เราหัดเราหยังมันก็บ่เกินความสามารถของเราดอกเนาะ โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศ ความวุ่นวายอนอัวของครอบครัวสายมันนะคะ ช่วงนี้ก็สิบ่ทันได้มีหยังถ่ายวุ้นก็สิอยู่แต่บ้านเพราะว่า ฝนมันตกก็บ่ค่อยได้ออกไปไสคันตี๋เล็กไปก็ไปผู้เดียววุ้นก็อยู่บ้าน นอนพักผ่อนอยู่บ้านนะคะ โอเคค่ะพี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้า ผู้ใดอยากให้วุ้นถ่ายอิหยังคอมเมนต์มาเด้อ คันเฮ็ดได้วุ้นก็สิเฮ็ดนะคะ มักคอนเทนต์แบบใดมักให้ไปถ่ายอิหยังก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ไปละค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ